สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับผมคลิปนี้มาพบกันเช่นเคยกับแนวทางหวยลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ vip นะครับงวดประจำวันที่ ยี่สิบสองนะครับสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผม ก่อนเข้าไปรับชมแนวทางนะครับผมขอฝากคำเตือนพี่ๆทุกครั้งแนวทางตัวเลขนะครับทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับผมแล้วก็พี่ๆเพื่อนๆสมาชิกใหม่นะครับที่เพิ่งเข้ามายังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับเป็นบ้านแอดมินของบ่าวหลองเองเนาะท่านใดสนใจก็ทักทายสอบถามแอดมินได้นะครับผมก็มีพี่ๆสมาชิกหลายท่านนะครับเพื่อนใหม่ที่เข้าไปแล้วดวงเฮงดวงปังกันนะครับก็ยินดีด้วยนะครับผม ส่วนแนวทางของเรานะครับพี่ๆเมื่อวานนี้นะครับอยากบอกว่ามีแตกสามตัวด้วย นะครับมีแตกสามตัวด้วยนะครับเมื่อวานนี้ยินดีด้วยนะครับ หวยลาวสตาร์นะครับบ่ายสามสี่สิบห้านะครับผมให้สองกับหกไปผลที่ออกศูนย์ สาม ศูนย์ หก หนึ่งนะครับ อุตส่าห์เน้นหก สองเอ้ยสอง หกไม่มาเนาะมาหก หนึ่งนะครับผมในรอบนี้ สองไม่มาใครเอาหกไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปที่หก หนึ่งนะครับผม ส่วนลาวสตาร์ vip สี่ทุ่มตรงนะครับผมให้วิ่งหกรูดสองนะครับ ผลที่ออกสาม หก สอง เจ็ด เก้านะครับพี่ๆมาสองตัวเด่นเลยนะครับเนาะถ้าใครจับตัวเด่นหกกับสองนี่ก็เข้าตรงๆเลยนะครับแล้วก็มาในตัวเน้นด้วยนะครับหก สองนะครับพี่ๆยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับแล้วก็พระเอกของเรานี่เลยแตกสามตัวนะครับหก สอง สามอันนี้สาม หก สองนะครับ เมื่อคืนนี้ก็มีพี่ๆสมาชิกหลายท่านที่มีโชคในกลุ่มด้วยก็ยินดีกับพี่ๆด้วยนะครับผม ถ้าใครมีโชคในแนวทางช่องทาง YouTube ก็คอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจน้องแอดได้นะครับ ส่วนแนวทางวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะครับชื่นชอบยังไงแล้วค่อยตามนะครับพี่ๆแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผม ในรอบ หวยลาวสตาร์นะครับ ผมให้วิ่งไปที่ ให้วิ่งไปที่เลขเก้านะครับ สายรูดผมให้ไปที่เลขห้า นะครับผม ให้ไปที่เลขห้านะครับ ห้าศูนย์ นะครับ ห้าสาม ห้าหกนะครับผม เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสามนะครับ เม็ดเดียวนะครับผมเม็ดเดียวผมให้ไปที่เก้า ห้าสามนะครับผม เก้าห้าสามนะครับเม็ดเดียวสามตัว นี่เลยนะครับก็จะประมาณนี้นะครับผม ส่วนลาวสตาร์ vip นะครับสี่ทุ่มตรงนะครับ สี่ทุ่มตรงผมได้นะครับสายวิ่ง สายวิ่งผมให้ไปที่เลขหนึ่งนะครับผม สายรูดผมให้ไปที่เลขเจ็ดนะครับ ให้ไปที่เลขเจ็ด หนึ่งสอง หนึ่งหก หนึ่งเก้านะครับผม เจ็ดสอง เจ็ดหกนะครับ เจ็ดสามนะครับผม เม็ดเดียวผมให้ไปที่ หนึ่ง เจ็ดสอง นะครับ ตัวเน้น นี่เลย นี่ครับผมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางหวยลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ vip นะครับชื่นชอบรอบไหนนะครับก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับคลิปนี้นะครับขอบคุณพี่ๆสมาชิกทุกท่านทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมนะครับคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้น้องแอดนะครับพูดผิดพูดถูกตลอดเลยนะครับตอนเช้าๆเนาะนะครับผม ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับสำหรับกำลังใจดีๆนะครับวันนี้ขอให้พี่ๆสมาชิกนะครับเสี่ยงโชคในรอบไหนก็ขอให้ดวงเฮงดวงปังกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ